เวลาเราพูดถึงตำราพิชัยสงครามของซุนวู หลายคนอาจจะนึกถึงแค่เรื่องการรบ การทำสงครามใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วมันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลย นี่คือคัมภีร์ว่าด้วยเรื่องของกลยุทธ์แบบเพียวๆ เลยครับ ที่ยังส่งอิทธิพลมานานกว่า 2,000 ปีแล้ว เอาล่ะครับ เรามาค่อยๆ เจาะลึกเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กัน แต่ก่อนจะไปถึงปรัชญาที่มันลึกซึ้งเนี่ย เรามาเริ่มกันด้วยคำถามที่ฟังดูแล้ว เป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำซึ่งคำถามนี้แหละครับที่เป็นบททดสอบแรกสุดที่ซุนวูต้องเจอ จะฝึกกองทัพที่ประกอบไปด้วยนางสนมของพระราชาเนี่ยนะ จะทำได้ยังไง เรื่องของเรื่องก็คือ ซุนวูได้นำตำราพิชัยสงครามทั้ง 13 บรรเพาะของเขาเนี่ยไปถวายแด่พระเจ้าเหอหลูอย่างแคว้นหวู่ พอพระเจ้าเหอหลูได้อ่านก็พอพระทัยในทฤษฎีมากครับ แต่ด้วยความที่เป็นกษัตริย์ที่มองการไกล ก็เลยท้าทายซุนวูว่าไหนลองพิสูจน์หลักการพวกนั้นให้เห็นกับตาหน่อยสิ และนี่แหละครับ คือกองทัพที่ซุนวูได้รับมา นางสนม108คนครับ ไม่ใช่นักรบที่ฝึกมาอย่างดีนะ แต่นี่คือนางสนมคนโปรดของพระราชาเลยทีเดียว นี่คือบททดสอบที่เดิมพันสูงมากนะครับสำหรับซุนวู คือถ้าทำไม่สำเร็จเนี่ยไม่ใช่แค่เสียหน้าอย่างเดียว แต่ชีวิตก็อาจจะหาไม่ด้วย พอซุนวูออกคำสั่งแรก ง่ายๆเลยนะครับ แค่ขวาหันเท่านั้นแหละ โอ้โห สิ่งที่เกิดขึ้นคือความโกลาหลวุ่นวายไปหมดเลยครับเหล่านางสนมแทนที่จะทำตาม กลับพากันหัวเราะคิกคัก เหมือนกับว่านี่มันเป็นเรื่องตลกเรื่องหนึ่งอะครับ คือไม่มีใครทำตามคำสั่งเลยแม้แต่คนเดียว เรียกได้ว่าการทดสอบครั้งแรกนี่ ล้มเหลวไม่เป็นท่าเลยครับ แต่ซุนวูกลับนิ่งมากครับ และตรงนี้แหละที่น่าสนใจมาก เขาได้พูดหลักการสำคัญของความรับผิดชอบในการบังคับบัญชาออกมา เขาบอกว่าถ้าคำสั่งมันไม่ชัดเจนเอง ความผิดก็อยู่ที่แม่ทัพ แต่ถ้าคำสั่งชัดเจนแล้ว ทหารไม่ทำตาม ความผิดต้องอยู่ที่นายกอง จากนั้นเขาก็อธิบายคำสั่งอย่างชัดเจนอีกรอบ แต่ผลลัพธ์ก็คือเหมือนเดิมเป๊ะเลยครับ เสียงหัวเราะยังดังอยู่ แล้วก็ไม่มีใครทำตาม เมื่อคำสั่งชัดเจนแล้วแต่ยังไม่มีใครทำตาม ซุนวูก็เลยชี้เลยครับว่า ความผิดอยู่ที่นายกอง ซึ่งก็คือนางสนมคนโปรดสองคนที่เขาตั้งขึ้นมานั่นแหละ แล้วเขาก็สั่งประหารพวกนางทันทีเลยครับ เพื่อสร้างอำนาจเด็ดขาดแล้วก็ระเบียบวินัยขึ้นมา คือแม้แต่พระเจ้าเหินหลูจะมาขอชีวิตไว้ ซุนวูก็ยืนกรานคำเดิม บอกว่าในสนามรบเนี่ยคำสั่งของแม่ทัพต้องถือเป็นที่สุด และนี่คือผลลัพธ์ครับ ทันทีที่การประหารจบลง บรรยากาศเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย พอซุนวูออกคำสั่งอีกครั้ง คราวนี้เหล่านางสนมที่เหลือ ปฏิบัติตามอย่างพร้อมเพรียงและแม่นยำเป๊ะๆเลยครับ พวกนางเปลี่ยนจากกลุ่มคนที่ไร้ระเบียบ กลายเป็นหน่วยทหารที่มีวินัยสมบูรณ์แบบ ในที่สุด ซุนวูก็พิสูจน์หลักการของเขาให้เห็นกับตาได้สำเร็จ เอาล่ะครับ เรื่องราวการสาธิตที่น่าทึ่งเมื่อกี้เนี่ย มันเป็นแค่การแสดงให้เห็นว่าระเบียบวินัยคือพื้นฐานที่สำคัญมากๆนะ แต่ยังไม่ใช่เป้าหมายสูงสุด ทีนี้ล่ะครับ เราจะมาดูกันว่าอะไรคือหัวใจและปรัชญาที่แท้จริงของตำราพิชัยสงคราม ซึ่งผมว่าอาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจเลยล่ะครับ และนี่แหละครับ คือแนวคิดที่เป็นศูนย์กลางของตำราเล่มนี้เลย ซุนวูเชื่อว่าชัยชนะในรูปแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด คือการเอาชนะศัตรูให้ได้ก่อนที่การสู้รบจะเริ่มขึ้นด้วยซ้ำ การที่ต้องไปสู้รบกันในสนามรบจริง ๆ เนี่ย ในมุมมองของซุนวูถือว่าเป็นความล้มเหลวทางกลยุทธ์แล้ว จะเห็นภาพชัดเจนขึ้นเลยครับ ซุนวูเขาจัดลำดับชั้นของกลยุทธ์ไว้เลยนะ วิธีที่ดีที่สุดคือการเอาชนะด้วยกลยุทธ์หักแผนการของศัตรูให้ได้ก่อนเลย รองลงมาก็คือใช้การทูตไปทำลายพันธมิตรของเขาซะ ส่วนการใช้ทหารเข้าสู้รบกันตรงๆเนี่ยถือเป็นทางเลือกรองลงไปอีกนะครับ และวิธีที่ซุนวูมองว่าแย่ที่สุดเลย ก็คือการเป็นล้อมเมืองเพื่อโจมตี เพราะมันทั้งเปลืองเวลา เปลืองคน แล้วก็เปลืองทรัพยากรแบบมหาศาลเลย คำถามคือ แล้วเราจะไปถึงชัยชนะอันวิเศษยิ่ง หรือชัยชนะโดยต้องไม่รบเนี่ย มันต้องทำยังไง ทีนี้เรามาดูกันที่เสาหลักของวิธีการตามแบบฉบับของซุนวูกันครับ ก่อนจะเริ่มสงครามอะไรก็ตาม ซุนวูย้ำเลยนะครับว่าต้องวิเคราะห์ปัจจัย 5 อย่างนี้ให้ลึกซึ้งสุดๆ อย่างแรกคือธรรม หรือความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนในชาติ ต่อมาคือดินฟ้าอากาศ ซึ่งมันไม่ใช่แค่ฝนตกแดดออกนะ แต่คือการเข้าใจฤดูกาลและช่วงเวลาที่เหมาะสม ภูมิประเทศก็สำคัญมาก ต้องรู้ว่าตรงไหนเราได้เปรียบ ตรงไหนเสียเปรียบ ขุนพลหรือผู้นำก็ต้องมีทั้งปัญญา ความกล้าและความเข้มงวด และสุดท้ายคือระเบียบวินัย ที่เราเห็นความสำคัญกันไปแล้ว จะเห็นว่าการเตรียมการนี่แหละ คือหัวใจที่สำคัญที่สุดเลยครับ มาถึงเสาหลักที่ 2 และอาจจะเป็นเสาหลักที่โด่งดังที่สุดเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ ศิลปะแห่งการลวงครับ ซุนวูบอกไว้เลยว่า ยุทธศาสตร์คือวิชาเล่ห์เหลี่ยมแต้มคู การทำให้คู่ต่อสู้เข้าใจเราผิดไปเนี่ย มันคือกุญแจสำคัญสู่ความได้เปรียบเลยครับ และนี่คือตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆ จากในตำราเลยครับ ซุนวูสอนให้สร้างภาพลวงตาอยู่ตลอดเวลา อย่างเช่น ถ้าเราแข็งแกร่งให้แกล้งทำเป็นอ่อนแอ หรือถ้าเราเตรียมจะโจมตี ก็ให้ทำเป็นนิ่งๆ เฉยๆ เข้าไว้ เพื่ออะไรครับ ก็เพื่อให้ศัตรูประมาท แล้วก็เผยจุดอ่อนออกมาให้เราเห็นนั่นเอง มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ เราจะมาดูกันว่าทำไมหลักการที่มันเก่าแก่กว่า 2,000 ปีพวกนี้ ถึงยังคงมีอิทธิพลอย่างมหาศาลมาจนถึงยุคปัจจุบันได้ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่า แนวคิดพวกนี้มันเดินทางข้ามกาลเวลามาได้ไกลขนาดนี้ ตั้งแต่ถูกเอาไปใช้โดยสุดยอดนักกลยุทธ์อย่างขงเบ้งในยุคสามก๊ก จนมาถึงยุคใหม่ที่จักรพรรดิเยอรมันในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งถึงกับบ่นเสียดายว่า รู้งี้น่าจะได้อ่านตำราเล่มนี้ให้เร็วกว่านี้ และแน่นอนครับว่าในปัจจุบันนี้ตำราเล่มนี้ได้กลายเป็นรากฐานของความคิดเชิงกลยุทธ์ในหลาย ๆ วงการทั่วโลกไปแล้ว หลักการสงครามโบราณพวกนี้ถูกนำมาปรับใช้กันอย่างกว้างขวางเลยครับในยุคนี้ ไม่ว่าจะเป็นในโลกธุรกิจ ที่เอาไปใช้วิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนของคู่แข่ง แล้วก็วางแผนการตลาด ในเวทีการเมือง ก็เอาไปใช้ดำเนินนโยบายการทูต การเจรจาระหว่างประเทศ หรือแม้กระทั่งในการพัฒนาตัวเอง เพื่อวางกลยุทธ์เอาชนะอุปสรรค แล้วก็เป้าหมายในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองครับ
และสุดท้ายครับ นี่คือคำเตือนที่ลึกซึ้งมากๆ จากในตัวตำราเอง ซึ่งมันเป็นเหมือนเครื่องย้ำเตือนว่า ความรู้ทางกลยุทธ์ที่มันทรงพลังขนาดนี้ มีไว้เพื่อปกป้องประเทศชาติจากศัตรูภายนอกนะ ไม่ได้มีไว้เพื่อทำลายล้างคนในชาติเดียวกันเอง ซึ่งเป็นแง่คิดที่ยังคงสำคัญอย่างยิ่งเลยครับในโลกปัจจุบัน และนี่แหละครับคือแก่นแท้ของตำราพิชัยสงครามซุนวู ไม่ใช่แค่ศาสตร์แห่งการรบ แต่คือปรัชญาแห่งการเอาชนะอย่างชาญฉลาดและมีคุณธรรม